ว่าเราให้กำลังใจก่อนวันนี้เขาย้ายโรงเรียนวันแรกเลยล่าจะบอกอะไรพี่ลินคะเอามองพี่ลินดีๆค่ะให้กำลังใจกันนะเราพี่น้องกัน บอกว่าอะไรตั้งใจอะไร
ตั้งใจเรียน
นั่นพี่ลินมาฟังน้องก่อน
ส่วนไนล่ากับเอเดนน่ะ ส่วนไนล่ากับเอเดนคีริน บอกเพื่อนเพื่อนว่า อยากต่อยกันให้เอเดนกับไนล่าไปเรียนวันนี้นะ เรียนเก่งๆจะได้ไม่ต้องตกเรียน
โอเค จะได้ไม่ต้องตกเหลียกอดกันหน่อยเร็วเราส่งพลังกันพี่ลินกอดน้องหน่อยส่งพลังกันนะ
เดี๋ยว
ใจ เก่งนะลูกนะ ตั้งใจเรียนนะลูกส่งพลังให้น้องนะ โอเค bye bye เจอกันตอนเย็นนะลูกนะเดนเจอกันตอนเย็นครับ มามีหน่อยเร็ว โอเค โอเค ตั้งใจเรียนนะ